นี่คือซากหอยแอมโมไนต์นะครับ ในยุคไดโนเสาร์แล้วมาจากมาดากัสการ์นะครับ ซึ่งเมืองนอกเนี่ยจะพบในทะเลนะครับ ขุดดินมาแล้วจะพบในทะเลเก่าเยอะมากนะครับ เขาจึงสามารถนำส่งออกเป็นรายได้ของประเทศได้ นี่เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ด้านในจะมีเกล็ดตกผลึกเป็นแร่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะควาไซต์หรือเปล่าเนาะเป็นแร่ที่มันตกผลึกนะครับ อันนี้คือผิวด้านหลังเนาะนี่คือผิวด้านหน้านะครับ เขาเรียกว่า หอยแอมโมไนต์นะครับ อยู่ในยุคไดโนเสาร์นะครับ มาจากมาดากัสการ์นะครับ อันนี้ผ่าตัวหอยครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ออกมาก็วาวๆสวยๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กดติดตามช่องนี้นะครับ ก็เวลาผมโหลดคลิปของเก่าโบราณที่เก่ากว่าเดิมนะครับ หายากกว่าเดิม ราคาแพงกว่าเดิม เมื่อผมโหลดคลิป YouTube เสร็จปุ๊บ มันจะไปแจ้งเตือนในกระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆแบบเรียลไทม์วิต่อวินาทีนะครับ มันก็จะดังติ้ง แล้วเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะเปิดดูคลิปแบบเรียลไทม์วิต่อวินาทีได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามนะ มันจะไปแจ้งเตือนแล้วเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูคลิปล่าสุดของหายากสุดๆ แพงสุดๆ ที่ผมโหลดมาใหม่นะครับ ได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องมาไล่เปิด YouTube นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดติดตามแล้วเตรียมดูคลิปใหม่นะครับ เก่ากว่าเดิมแล้วก็แพงกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ผมก็จะให้ดูแต่ละภาพนะครับ 3 วิแล้วให้แคปเอาเอง 1 2 3 แคปเลยครับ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  หมดแล้วครับ ที่จะให้เพื่อนๆดูสังเกตไหมเนี่ยด้านหลังนี่คือเปลือกเป็นเปลือกของหอยจริงๆนะ เพื่อนๆแคปภาพแล้วเพื่อนๆก็ไปขยายดูเองแบบนี้นะครับ นี่คือเปลือกหอยจริงๆนะครับ หอยจริงๆเลยเนาะนี่ครับ เห็นไหมจากนั้นนะเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวไปแคปภาพและขยายดูเองนะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ รับรองจะมีอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้แน่นอนสำหรับวันนี้ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายไว้พบกันคราวหลังนะสวัสดีครับอ๋อเพื่อนๆเห็นตรงไหมตรงปากหอยอ่ะมันจะเป็นดินอ่ะ ก็คือตรงปากหอยมันจะมีดินเข้ามาแต่มันไม่สามารถเข้าไปในตัวหอยได้นะครับเพื่อนๆ คือตัวหอยเนี่ยเขาก็จะ เป็นเนื้อเนาะแล้วมันก็จะกันดินตรงนั้นออกไปส่วนตัวเนื้อหอยเองก็จะกลายเป็นผลึกนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ที่เพื่อนๆเห็นเส้นๆเนี่ยมันก็เหมือน ผ่ากลางร่างกายเราแล้วเห็นกระดูกอะครับไอ้เส้นๆนี่ก็คือเป็นเนื้อของหอยนะ ที่ผมแตะให้ดูเนี่ยเส้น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 เนี่ยเป็นเนื้อของหอยแล้วไอ้พวกร่องตรงเนี้ยแล้วมีเกล็ดเนี่ยมันก็คือช่องว่างของหอย ส่วนเนื้อของหอยเนี่ยมันก็กลายเป็นผลึกเนี่ยครับแล้วก็ม้วนไปจนถึงขดด้านล่างเลยเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะ